สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแบทในช่วงบ่ายค่ะของมื้อวันที่30นะคะเดือนตุลาคมค่ะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางรัฐบาลไทยนะคะจากแม่ตรีค่ะพี่น้องคะสุดนี้แม่ตรีให้เบิ่งแล้วรวยไว้ตามหมู่ว่านนี้เด้อพี่น้องหมู่ว่านนี้เบิ่งแล้วรวยกะคือจังหวะแหละพี่น้องคือบอกให้ฟังเนาะเมื่อวานนี้เบิ่งแล้วรวยกับเฝ้าไปเบิ่งแม่ป้าอยู่โรงพยาบาลเนาะแล้วก็มื้อเช้านี่ก็ไปตาดึกๆพี่น้องคะห้องก็สิได้กลับมาห้องก็เลยได้ลงแนวทางให้แม่ตรีนะคะพี่น้องคะขอโทษขออภัยแม่ตรีที่เบิ่งแล้วรวยลงแนวทางให้เบิ่งซาไปจักหน่อยนึงนะคะขอโทษขออภัย FC ของแม่ตรีพร้อมนะคะพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะรัฐบาลไทยของแม่ตรีค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆ
เด้อ
ค่ะแม่ตรีสวัสดีนะคะ
ดีจ้า
จ้าแม่ตรีคะ
อันนี้เป็นรัฐบาลไทยวันที่1พฤศจิกายนเด้อจ้าเด้อ
ค่ะ
พี่น้อง FC คิดฮอดทุกท่านละจ้าจาก300ท่านนี่ FC แม่ตรีก็ได้
ค่ะ
ฟังแต่เสียงเอาละ
ค่ะแม่ตรี
ดีเก่าละแต่ว่าขอให้เลขเข้าตัวฟังแต่เสียงก็ได้
ค่ะ
เอาวิ่งวิ่ง
จ้า
วิ่ง9กับ4
วิ่ง9กับ4ค่ะ
จ้าเลขวิ่งเลขขยัน
ค่ะ
แต่ว่าแม่ตรีมักเท่ากันนะจ้าเด้อ
ค่ะแม่ตรี
มักเท่ากัน บัดนี้ก็เลขตารางกะ697
697ค่ะ
034
034ค่ะ
จับคู่79
79ค่ะ
7
ตัวไหนคะแม่ตรี
47
47ค่ะ
57
57ค่ะ
40
40ค่ะ
46
46ค่ะ
70
70ค่ะ
90
90ค่ะ
93
93ค่ะ
65
65ค่ะ
37
37ค่ะ
06
06ค่ะ
63
63ค่ะ
บัดนี้ก็เลข3ตัวแล้วบัดเด้อ
จ้า
757
757ค่ะ
907
907ค่ะ
690
690ค่ะ
404
404ค่ะ
เอากันไว้น้ำเด้อวันกันเลขวิ่งไว้น้ำในแอด 49เด้อ
จ้า กัน49ค่ะ
จ้ากันเลขวิ่งไว้นั่นบางทีมันกอดข้อกันมาแม่แอด
ค่ะแม่ตรีค่ะ
วันนั้นเห็นว่าแม่ตีเด่น3กับ1น่ะออกมา31 กอดข้อกันมาสุดนั่นก็ได้บ่ได้จับให้
อืมค่ะ ค่ะ
เลขวิ่งเลขแลนเอาวงกลมมาแอดวงกลม
จ้า
79วงกลม
79ค่ะ
47วงกลม
47ค่ะ
57วงกลม
57ค่ะ
40วงกลม
40ค่ะ
46วงกลม
46ค่ะ
70วงกลม
70ค่ะ
65วงกลม
65ค่ะ
49วงกลม
49ค่ะ
จ้านี่ละเลข3ตัวก็มักทอกันละจ้า
จ้าแม่ตรีคะ
จ้ะตีปล่อยไปแต่วันที่18วันนี้นี่แอด
ค่ะ
แต่ว่าแม่ตีก็สิปล่อยหลังกันก้อนเลขออกมือละวันที่31พุ่นละแม่ตียังก็สิส่งให้ FC อีกนะแอด
ได้ค่ะแม่ตรีคะ
หลังหวยออก
ค่ะ อ้ำ
วันหวยออกจักมือนึงอะนะ
แม่ตรีความฝันนี่เอามามื้อนี้บ่
ที่11โอ้ เดือนนี้มันฮอดวันที่31บ่แอด
อะไรคะ
มันฮอดโอ้มัน
31ค่ะ
วันสิ้น30มันบ่แม่นตัวนี้
31
แม่ตียังว่ามันสิสิ้น30อยู่มันบ่แม่นตัวนี้
<laughs> ค่ะ
แม่ตีลงสูตรละบัดนี้เดือนนี้สิ้นวันที่31เนาะจ้ะเนาะ
แม่นค่ะแม่ตรีค่ะ
พุ่นละวันที่31พุ่นละแม่ตีก็ยังก็สิปล่อย
อ๋อแม่ตรีอัน
ซุมเก่านี่ล่ะจ้าบ่ปล่อยตัวใหม่ดิปล่อยซุมนี่ล่ะ
เอออันความฝันนี่เอามานี่บ่นี่นำนี่บ่นี่คะนำไทยนำบ่
คันแล้วแม่ตีอยากลงอยู่ที่85นี่แหม
เอาก็ลงไว้ตัวแม่ตรี
จ้าจ้าลงไว้ลงไว้โลดลงไว้เอา 85ลงแนะ
ค่ะ เออเพราะว่า46 มันมีแล้วเนาะ
เอา 85ลงแนะเด้อแอดเด้อ
ได้เลยค่ะแม่ตรีคะ
เพราะว่าเมื่อคืนในห้องบอกค่ะว่าใกล้เลขกันรัฐบาลไทยสิออกนะจ้าเนาะ
แม่นมันก็สิคือ61เที่ยวนั่นแหละแม่ตรี
แม่นนั่นน่ะลงแม่ตีก็สิลงให้คือกันแม่ตีก็สิเอาลงคือกันนี่ล่ะ
อืมๆนั่นแล้วค่ะแม่ตรีคะ
จ้า ห้องบอกคักแต่ที่ไปกับผัวสิว่า46ก็มีแล้วอันบ่แอด
เออ แม่นค่ะแม่ตรี
อันนี้ก็ยัง85เอาลง85 ลงแนะ
อืม ตัวเดียวนี่นึงเนาะแม่ตรี
จ้ามีตัวเดียวนึงเอาลงโลด
ค่ะ มันสิคืออันวันที่ 15
แต่ว่าในตารางมันก็บ่มีดอกตัวเดียวนึงเอาความฝันนะ
อืม จ้าแม่ตรี
อันนี้ไม่แต่สายอันคำนวณนี่นี่นะบ่มีสายฝันนี่นี่นะ
จ้าแม่ตรีคะ
จ้านั่นล่ะเอาลงเอาลง85นะ
ได้ค่ะ
ห้องออกห้องหมดแทงเด้
<laughs> อืม
เมื่อคืนเมื่อวานนี่อันนั้นผู้ผัวนี่อันนั้นเฮ็ดผากม่วง
ค่ะ
ผากม่วงน่ะมันเป็นหยังคือเป็นคือลูกแก้วนี่แหมออกมามันเป็นตาออกมาแหม
ค่ะ
แขนศอกมันไปถือกผากม่วง
ค่ะ
สันนี่เลยเอาแม่ตีก็เลยเอามาเสี่ยงเบิ่งสันนี่
ค่ะ
อธิษฐานกับอันนั้นกับผากม่วงอันนั้นล่ะเป็นคือลูกแก้วนี่แหละ
อืม
งามงามมันสิเป็นตาออกมาเป็นลูกแก้วเป็นจอมเป็นแหลมคือหัวพระพุทธรูปนี่แหละแอด
ค่ะแม่ตรี
ว่าสิถ่ายลงให้ FC เบิ่งซะบ่ว่าซั่น เอาไปไว้หัวมันนอนก็เลยมาเสี่ยงเบิ่งอะนะ
ค่ะ
ผากม่วงมันเป็นกาบดิมันเป็นแจนแจนม่วงแจนแจนน่ะที่เฮ็ดเป็นวงกลมคือลูกแก้วนี่เป็นจอมแหลมๆมันแหม
ค่ะ อืม
ว่าจะไปเฮ็ดอีหยังบุบัดนี้ก็เลยไปเมียนเฮียนนี่แหละเมียนเฮียนแขนไปตำแขนศอกมันไปตำถือหมองผากม่วง
ค่ะ
แล้วก็เลยเอามาให้เบิ่งก็เลยเอาไปอธิษฐานเบิ่งซั่นดอกเอามาเอามาของดีเจ้าหันว่าซั่น
อืมค่ะแม่ตรี
เห็นว่าเว้ากับผากม่วงนี่แหละก็เลยมาเอิ้นนั่นเอิ้นบอกนะว่าเลขออกแล้ว85
มาแม่ตรี <laughs> มันเป็นจั่งใดถ่ายรูปมาเบิ่งแหน่เด้อแม่ตรีคะ
จ้า
จ้าได้ค่ะแม่ตรี
เดี๋ยวแม่ตีสิถ่ายรูปให้เบิ่งดอก
ค่ะ
แกนอีหลีได้หยิกเอามาดมเบิ่งหอมหอม บัดนี้มันสิเป็นขาวๆเป็นแกนไม้
มัน
โอ้ยงามแบบว่างามเป็นเกลี้ยงๆคือ
เออ
ก้อนหินนี่แหม
แม่ตรีอั่น
แม่ตีว่าอยู่สิถ่ายลงให้ อันเบิ่งแล้วรวยเบิ่งอยู่ว่าซั่น
เออแม่ตรีส่งมาให้เบิ่งแหน่มันคิดภาพบ่ออกมันสิเป็นจั่งใดอะนะวะ ค่ะ
มันเป็นคือลูกแก้วนี่สิเป็นจอมแหลมๆ
เหรอคะ
แม่อันบัดนี้ผู้ผัวเลยว่า อันน่ะเจ้าเอาให้ไม้ข่อยไปตากแดดให้ซะก่อนว่าซั่น มันเป็นผากมันอยู่ในกาบมันผุนดิ มันตูนออกมาบัดนี้แขนศอกแล้วไปถือบัดนี้กาบม่วงเลยโผล่ออก
โอ้ โอ้คิดออกแล้วถ้าแม่ตรีว่ามันอยู่ในกาบไม้แล้วมันสิอยู่ในเนื้อไม้ที่โผล่ขึ้นมาแม่นบ่แม่ตรี
จ้าจ้านั่นล่ะ
เออประมาณนั้น เออเคยเห็นอยู่
บัดนี้แขนศอกแล้วไปถือกันแหม
อ๋อค่ะ
กาบไม้เลยโผล่ออกไปแล้วเห็นผากมันแหมแล้วก็เลยเห็น จับมาให้จังซี่แหม
โอ้โอ้ค่ะแม่ตรีถ้าว่าจั่งซั้นนั้น
แม่ตีก็เลยเอาไปเสี่ยงอธิษฐานเบิ่งซั่นดอกก็อยู่หัวมันนอนหมดล่ะ
ค่ะ อืม
กะเจียน ไอ้โซกอีหลีให้มาบอก เด้อให้ฝันได้เป็นตนเป็นโตเด้อว่าซั่นอธิษฐานนั่นน่ะเจ้าที่เจ้าฐานภูมิบ้านภูมิเฮียนหม่องนี้ก็ได้ว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ
แม่ตีเว้าไปความดี ความงามนี่ล่ะ
จ้า
นอนหลับไปแล้วฝันว่าจังซั่นมัน
โอ้ฝันว่าคนมาฮ้องบอกนี่ว่าติคะ
จ้าไปท่งไปท่าพุ่นล่ะไปกับผัวจังซี่แหม
อืม จ้า
เสียงได้ยินตะโกนบอกหมดแห้งเลยน่ะแม่ตีได้ยินผู้เดียว
อืม
ถามผัวผัวก็ว่าแล้วบ่ได้ยินถามกันในความฝันนี่นี่นะ
ค่ะ
ถามกันในความฝันอีกแล้วเจ้าได้ยินบ่เสียงคนเอิ้นบอกว่าซั่น
ค่ะ
ว่าฝันสิประมาณบางตี 2ที่เข้าตี 3นี่ล่ะ
ค่ะ
ตี 2กว่าแล้วฝันยามใดก็มีแต่อยู่ช่วงนี้แหม
อืม เพิ่นว่า
ฝันแล้วก็มาจับ โทรศัพท์เบิ่ง เมียขึ้นมา
เพิ่นว่าช่วงนี้ถ้าฝันช่วงนี้เป็นเทพที่แม่ตรี ถ้าฝันช่วง
มันฝัน
แลงๆไปหา6 ทุ่มนี่มันเป็นผีเพิ่นว่า
ช่วงนี้มันฝันคือว่าแม่ตีฝันคิวอยู่จะว่าเว้าอยู่นี่
เนาะแม่ตรี4งวดแล้วเด้เนาะแม่นบ่แม่ตรีเข้า4งวดแล้วแม่นบ่คะนี่
แม่น 4 งวดแล้ว
เออ
แต่เลขลาวถือกมานี่ได้4 งวดแล้วเด้นี่แอด
ค่ะ
ว่าบ่ถือก็ซ้ำถือแล้วเนาะสุดที่ผิดน่ะแม่ตีก็ให้46แม่นบ่
ค่ะ
มันมาตีลังกากลับเป็น49น่ะ
ค่ะแม่ตรี
<laughs> ตอนนั้นแม่ตีก็ให้61เหมือนเลขก็มาออก91บ่ช่วงนั้นเลขลาวก็ได้
ค่ะ
ตอนจะตีลังกากลับนะ
ค่ะ <laughs>
นี่ล่ะเลขฝันมันสิได้ตีลังกากลับบ่นี่46แต่ว่า49ก็กอดข้อให้เลยเด้นี่เนาะแอดเนาะ
แม่นค่ะแม่ตรีคะ
แต่ว่าส่วน93นี่มันหาซื้อบ่ได้ดอกแม่ตีก็บ่ได้
บ่ได้ดอกค่ะแม่ตรี เออมันดังเนาะ
จ้าเป็นเลขของเงิน เนาะจ้ะเนาะ
แม่นค่ะแม่ตรีค่ะ
โอ้ยเสียดายเลขลาว3ตัวนะเดี๋ยวนี้ออกมาตัวหน้านั่นล่ะ422น่ะ
ค่ะ
เลขลาว6ตัวแม่แอด2มาแม่นบ่แอดตั้งหน้าแม่ตีเป็นให้242นะ
จ้า
เลขลาวมื้อวันจันทร์น่ะเนาะ
มื้อแม่นแม่นค่ะแม่ตรีค่ะ
โอ้ยเสียดไปเหยียบถึก3ตัวนั่นนี่ว่า
<laughs> ค่ะ
แต่ว่ากันอันนั้นเป็นเลขทางอุบลดิแอด
แม่นค่ะทั้งอุบลทั้งหนา
ก็เจ้า อยู่อุบลก็เจ้าถึกนี่กันก็เจ้าเห็นนี่
ค่ะ
มันก็เจ้าเห็นนี่ก็เจ้าได้เลยล่ะนี่ก็เจ้าเล่นเลขตัวนาแหม
แม่นค่ะแม่ตรีค่ะ
ทางอุดรนะมันเล่นเลขตัวนี่ลงไป
แม่น
เนาะตัวหลัง
แม่นค่ะ
จ้ะ
<laughs> จ้าแม่ตรี
นี่ล่ะยังๆปังๆเด้อพี่น้อง FC ก็ได้ ฟังแม่ตีเว้าเพิ่นคนว่าโอ้อยากเห็นแม่ตีคือเก่าเด้ว่าว่า
เดี๋ยว สิไปถ่ายให้อยู่จักมื้ออยู่ดอก FC <laughs> สิไปหาแม่ตรีให้จักมื้ออยู่ค่ะ
<laughs> อยากเห็นแม่ตีคือเก่าเด้แต่แม่ตีก็จอยอยู่นี่แหละ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มื้อนี้ออกมานอนอยู่ข้างนอกนี่ถ้าได้พอเวลาไปแล้ว
อืม พอแล้วค่ะแม่ตรีพอดีเวลาค่ะ
จ้า มาหาตอนพ่อตาทั้งสุขแล้วไปล่ะ
จ้า จ้าขอบคุณแม่ตรีด้วยค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีนะคะโชคดีค่ะแม่ตรีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากแม่ตรีนะคะพี่น้องเด้อ ชุดนี้แม่ตรีให้ไว้ตั้งเมื่อวานนี้นะคะพี่น้องคะรัฐบาลไทยชุดนี้แม่ตรีให้ไว้ตั้งเมื่อวานเนาะแต่ว่าเบิ่งแล้วรวยนี่อันนี้บ่ได้ลงให้แม่ตรีเมื่อวานนี้นะคะพี่น้องคะเนื่องจากว่าแอดกับเฝ้าไปโรงพยาบาลพี่น้องบ้านแอดกับบ้านแม่ป้าแอดนี่อยู่ไกลกันอยู่นะคะประมาณ30กว่ากิโลเนาะมื้อเช้านี่แอดก็ไป แล้วก็มื้อวานนี่แอดก็ไปมื้อนี้แอดก็สิไปเด้ค่ะพี่น้องคะเพราะว่าแม่ป้าแอดอาการหนักแล้วนะคะก็เลยสิไปเบิ่งเพิ่นนั่นล่ะพี่น้องตอนไปนี่เราก็บ่ได้สติแล้วล่ะพี่น้องคะเอาก็เลยลงแนวทางให้แม่ตรีทราบไปจักหน่อยนึงพี่น้องชุดนี้รัฐบาลไทยเด้อค่ะพี่น้องเด้อรัฐบาลไทยนะคะแม่ตรีเราก็เน้นให้พ่อพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะคะอย่าลืมความฝันของแม่ตรีฝันย่ำใดออกย่ำนั้นนี่เป็นพี่น้องเอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากแม่ตรีนะคะพี่น้องอย่าลืมนะคะเด้อนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่านะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากแม่ตรีค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกด ติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแนวทางรัฐบาลไทยนะคะจากแม่ตรีค่ะทั้งเบิดทั้งมวลมันนี้มีเพียงซ้ำนี้ค่ะพี่น้องแอดกสิได้ขอตัวลา พาพี่น้องมาเท่าสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอนในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี